สวัสดีครับ มาเจอกับสำราญบ้านนาคือเก่า <coughs> เมนูแรกวันนี้ก็สิเฮ็ดขั่วไข่เด้อ นี่คือเครื่อง ก็จะประมาณนี้ เครื่อง แป๊บหนึ่ง โอเค <coughs> นี่ครับ หลังจากเฮาปรุงรสชาติที่เราชอบเรียบร้อย เฮามักรสใดเฮาก็ปรุงรสนั้น นี่ เราก็จะมาใส่ผัก นี่คือผักครับผม แป๊บหนึ่ง โอเค เรียบร้อย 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 แค่นี้ก็แซ่บแล้ว แซ่บแบบเรา แซ่บแบบเรา แซ่บไผแซ่บมัน บ่คือกัน นี่ ผัดไข่ใส่เนื้อ นี่ ผัดไข่ใส่เนื้อติดมัน เดี๋ยวจะมีอีกหนึ่งเมนู แป๊บหนึ่ง เดี๋ยวจะมีอีกหนึ่งเมนู เพราะว่ากินข้าวบ่แซ่บมามื้อสองมื้อแล้ว กับข้าวที่เราไปซื้อ โอ้ย มันบ่แซ่บ เดี๋ยวขออนุญาตทำกินเองดีกว่า โอเคครับ นี่ครับ สำราญบ้านนา คลิปที่ 2 กับข้าวอีสานแกงอ่อม อันนี้ปรุงเรียบร้อยแล้ว นี่ก็จะมีเนื้อ นี่ ซื้อเนื้อมา 140 บาท ใส่ไข่ ผัดไข่ไป ที่เหลือก็แกงอ่อม อันนี้คือผักเครื่องเคียงครัว ขาดแต่ผักชีลาว ขาดแต่ผักชีลาว นี่ โอเค แป๊บหนึ่ง <coughs> มาต่อ ต่อ ต่อ หลังจากช็อตที่แล้วนี่ เป็นเนื้อติดมัน เนื้อติดมันนะครับเด้อ ผมสิเอาพอล้วนๆ เอาพอล้วนๆ ให้มันตึงๆ มันจะได้มีความแซ่บ อันนี้อ่อม แกงอ่อมอีสาน นี่ครับ แกงอ่อมอีสาน แกงอ่อมอีสานขาดตั้งแต่ผักชีลาว ผักชีลาวไม่มี เขาบอกว่ามันขาดตลาด จริงป่ะก็ไม่รู้ ไม่เป็นไร นี่ ใส่เท่าที่มี อันนี้ต้องบอกว่าปรุงเรียบร้อยแล้วครับ ปรุงเรียบร้อยแล้ว แซ่บ ปรุงเรียบร้อย แซ่บแบบสำราญเลย อุ้ย กลิ่นปลาร้านี่หอมโชยเลย แจ๋ว โอ้ย กลิ่นปลาร้าหอมอีหลี โอเค มาตัดอีกรอบนึงก็เดือดแล้ว เดือดแล้ว เดือดแล้ว เดือดแล้วก็ใส่ผักสิครับ เดือดแล้วก็ใส่ผักไป นี่ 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 เอา ผักหมดเรียบร้อย เหลือกระจอกกระแจก ไม่เป็นไร ปล่อยมัน นี่ แป๊บเดียวก็ยุบแล้ว ใส่แป๊บเดียวก็ยุบแล้ว นะ ยุบแล้วเนี่ย ผักเนี่ย เห็นไหม แค่นี้มันก็สะเด็ดแล้ว ก็มาดิครับ โอ้ย ถ่ายอะไรวะเนี่ย ไอ้ร้านถ่ายไม่เห็นรูปเลย ว่าแล้วมือจับเนาะ มือจับถ่ายอยู่คนเดียว มันจะไปเห็นห่าอะไรอ่ะ ไม่เป็นไร ประทานโทษพูดบ่เพราะ นี่ นี่ครับ แกงอ่อม แกงอ่อม อ่ะ แกงอ่อมอีสาน สไตล์สำราญบ้านนา แกงอ่อมอีสานสไตล์สำราญบ้านนา โอเค ไป กินนำกันแซ่บๆ